เทียบนะคะ การทำขนมบ้าบิ่นจาก เตามินิวาฟเฟิลนะคะ แล้วก็เตาวิรสุแบบสามหลุมนะคะ ราคาตัวนี้ซื้อมา 339 บาทนะคะ ส่วนอันนี้ 2,001 กว่าบาทนะคะ ทีนี้พอทำโดยรวมแล้วเนี่ยสรุปแล้วนะคะ เตามินิเนี่ย สุกไวกว่านะคะ ขนมออกมานี่มันจะบางนะคะ จะบางกว่าเตาวิรสุ ส่วนเตาวิรสุเนี่ย สุกช้ากว่านะคะ แต่ว่าขนมออกมาสวยนะคะ จะหนานะคะ อันนี้เป็นแผ่นขนมนะคะ อันนี้เป็นเตามินิเตาวิรสุนะคะ ที่ซื้อมาเพราะว่า สมัยนี้เนาะอะไรก็แพงจะใส่บาตรทุกวันนะคะ กับข้าวก็ถุงละ60 บาทแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ถุงละ60 บาท ขนมอีก50 บาท น้ำอีก1ขวดก็10 บาทนะคะ รวมแล้วก็120 120เกือบทุกวันแทบทุกวันจะว่าได้ ทีนี้เราก็เอ๊ะจะทำยังไงให้มันอยากใส่บาตรด้วยนะคะ แล้วก็ save ด้วยก็เลย ซื้อสูตรนะคะ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์นะคะ ก็ได้ทำขนมเนี่ยใส่บาตรทุกวัน จะเป็นบ้าบิน แพนเค้กนะคะ แล้วก็วัฟเฟิลนะคะ สลับกันไปนะคะ จนพระบอกว่าที่หลังมีโรงทานนะไปออกโรงทาน <laughs> นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะ ทำทานเองด้วย แล้วก็แจกจ่าย ญาติพี่น้องนะคะ เพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็มีความสุขอย่างหนึ่งเนาะเวลาเขากินแล้วเขาก็ชมว่าอร่อยเนี่ย มันก็โอเคแหละ จากคนที่ไม่เคยทำเลยอะ <laughs> ปกติก็มีงานประจำนะคะ แต่ว่าอยากทำอะไรที่มันนอกเหนือจากงานประจำบ้างนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ